สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนวิธีการพ่นแคลเซียมโบรอนสำหรับผักที่มีอายุมากกว่า 14 วันขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็จะมีแคลเซียมโบรอนนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำในถังฉีดของผม ในนี้เป็นมี น้ำอยู่ 2 ลิตรนะครับ และก็สลิงครับผม นี่ นะครับ วิธีการผสมนะครับ ในนี้นะครับเป็นน้ำ เปล่านะครับ จำนวน 2 ลิตรนะครับ อัตราส่วนในการผสมนะครับ ตัวแคลเซียมโบรอน น้ำ 1 ลิตรจะใช้แคลเซียมโบรอนอยู่ที่2 ซีซีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้ำ 2 ลิตร เราก็จะดูดแคลเซียมโบรอนขึ้นมา 4 ซีซีนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดขึ้นมา นี่นะครับ เห็นไหมครับ 4 ซีซีนะครับ แล้วก็ผสมลงไปได้เลยครับ โดยในน้ำเปล่านะครับ ผมจะผสมสารจับใบ ซึ่งเราหาได้ง่ายๆ ก็คือตัวน้ำยาล้างจานนะครับ ไปประมาณสัก 2-3 หยดนะครับ ใส่ไปเพื่อให้เป็นสารจับใบ หลังจากนั้นก็เราก็เริ่มทำการพ่นได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูตอนพ่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนพ่นกันเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขอปรับให้เป็น หัวฝอยๆหน่อย นี่ครับ ฉีดไปได้เลยนี่นะครับนี่ นะครับ ฉีดไปที่ใบได้เลย อย่างนี้นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับอย่างนี้เลย หรือว่าจะเอาเป็นฝอยมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอปรับไปเป็นฝอยมากกว่านี้หน่อย นี่ครับเห็นไหมเป็นฝอยๆ นี่นะครับ นี่ก็ได้นี่นะครับ วิธีการฉีดก็ไม่ยากครับ แนะนำนะครับให้ฉีดช่วงเช้ามืดนะครับ ช่วงที่ยังไม่มีแดดหรือถ้าจะสะดวกก็คือเป็นช่วงเย็นประมาณนี้ครับ ประมาณ 5 โมงหรือ 6 โมงเย็นไปแล้วนะครับ ช่วงที่ไม่มีแดดแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวแคลเซียมโบรอนเนี่ยนะครับ จะได้ดูดซึมเข้าไปที่ใบผักอย่างเต็มที่นะครับ ก็ฉีดไปเลย นะครับ อย่างนี้ นะครับ โดยคุณสมบัติของแคลเซียมโบรอนเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของ การป้องกันอาการทิปเบิร์นนะครับ หรือพวกปลายใบไหม้ครับ ซึ่งส่วนมากจะเป็น ในตอนที่ อากาศสวิงนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวมีฝนตก เดี๋ยวก็มีแดดออก นี่นะครับ อย่างนี้แล้วก็ฉีดแคลเซียมโบรอนช่วยเสริมให้เขา โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมไปฉีดต่อนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ